โอ้โห ทำไมวันนี้พี่แต่งตัวหล่อจัง
เฮ้ยจริงดิ พี่ก็ว่างั้นนะ น้องรู้ไหม พี่เนี่ย ได้สอบผ่านรอดอปีที่1มานะเนี่ย เป็นไง ชุดเท่ไหม
เท่มากเลยครับ
เดี๋ยวพี่เนี่ยต้องได้ไปเป็นรอดอจิตอาสาอีกที่โรงเรียนอ่ะ เป็นจราจร มันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนอ่ะ
ที่โรงเรียนผมก็มีกิจกรรม เป็นกิจกรรมวันแม่แต่ พี่ครับ เราไม่มีแม่แล้ว ผมจะไหว้แม่กับใครดีครับ
น้องรู้ไหม เราน่ะ มีแม่นะ แม่คนนี้เนี่ย ไม่มีใครเทียบได้ เป็นแม่ผู้ยิ่งใหญ่ นี่ไง แม่ของเรา
พระองค์เนี่ยทรงทำพระราชกรณียกิจมากมาย เพื่อประชาชนชาวไทย พระองค์ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และยังช่วยรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้อยู่คู่กับสังคมเรา พระองค์ยังทรงมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย น้องรู้ไหมว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ริเริ่มโครงการอนุรักษ์ป่าไม้นะ ซึ่งช่วยฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลายและปกป้องสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ การอนุรักษ์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่การดูแลธรรมชาตินะ แต่ยังเป็นการอนุรักษ์คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอีกด้วย ส่วนด้านการศึกษา พระองค์ทรงก่อตั้งโรงเรียน และศูนย์การเรียนรู้หลากหลายแห่ง เพื่อให้คนไทยทุกคนได้มีโอกาสเข้าร่วมการศึกษา นอกจากนี้เนี่ยพระองค์ยังทรงส่งเสริมการพัฒนาสาธารณสุขในชนบทอีกด้วยนะ ทรงสนับสนุนสร้างโรงพยาบาลและศูนย์สุขภาพต่างๆ ทำให้คนในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ดีได้ แต่ไม่เพียงแค่นั้นนะ พระองค์ยังทรงส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วย พระองค์ทรงสนับสนุนโครงการพัฒนาต่างๆ ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ พระราชกรณียกิจ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวง รู้ไหมว่าพระองค์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยในหลายด้าน ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของประชาชนชาวไทยอย่างที่แท้จริง
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
กับผมนักศึกษาวิชาทหารตุลิพันธ์จตุรชัยมงคลรายงานตัวครับ
พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย
ที่สอบผ่านการคัดเลือกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 พวกเราคือประชาชน คือลูกของแม่อยู่หัว พวกเราจะขอสัญญาว่าจะทำตามรอยแม่แห่งแผ่นดินสืบไป